This is Rajadamnern.
Introducing your referee in charge, Mr. Parin Hanthanaboon. And now, introducing first, fighting out of the red corner, 24 years of age, he stands 181 centimeters tall and weigh in 168.6 pounds. He holds a record of 26 wins, 19 losses, and 1 draw, representing Iran. Let's hear it for Mikaeil Amiri. And his opponent fighting out of the blue corner, 32 years of age. He stands 187 centimeters tall and weigh in 170 pounds. He holds a record of 36 wins and 4 losses, representing Brazil. Let's hear it for Felipe Da Rosa.
กลับมาตามกันต่อนะครับกับคู่ prelim คู่ที่2ครับ ถ่ายทอดสดทางออนไลน์นะครับ คู่นี้โอ้โหใหญ่ปะทะใหญ่ครับอิหร่านเจอกับบราซิล กำหนดการแข่งขัน3ยกนะครับเดี๋ยวดูครบยกหรือไม่ครับ ต่อยสนุกทั้งคู่นะครับ ดูมิคาอิลครับแม่แข้งขวานี่เกือบโดนครับ
โอ้นี่ก็ เอาก่อนเลยครับ มิคาอิลครับ ซ้ายครับซ้ายครับทางด้านฟิลิปเป้ครับ มีตาเหลือกเล็กน้อยครับ มิคาอิล โอ้ยหมัดขวาเตะล่างเตะขาครับยังไงครับโอ้นี่ครับฟิลิปเป้นี่ วันนี้นี่อาจจะเป็นการฉายสปอตไลท์แบบชุดใหญ่เลยก็ว่าได้ครับโอ้ยซ้ายอีกทีครับ
แล้วดูแกนวดน้ำมันมาเนี่ยตัวมันเลื่อมเลยนะครับ เดี๋ยวดูครับ กล้ามดีแล้วอาวุธเป็นไงครับโอ้แข้งซ้าย เตะดีด้วยครับ ยืนมวยมาขยับต่อยซ้ายแล้วแม่สับล่างครับมิคาอิลต้องตั้งรับก่อนนะครับในช่วงต้นเกม มาครับถีบ แล้วต่อยครับแม่เกือบไปครับสวิงขวาดอกนี้แล้วจะเกี่ยวไม่ได้ครับกรรมการมีเบรกมีเตือนเล็กน้อยครับหมัดมาแล้วครับโอ้โหแม่ สายขวามาหมดครับมาแล้วครับมิคาอิลก็สู้ครับเตะขาไป
โอ้เอาครับน่าสนใจครับคู่นี้ครับซ้ายไปครับทางด้านฟิลิปเป้ครับ มิคาอิล ขวาอีกทีครับฟิลิปเป้ ค่อยเดินเข้ามากระชับครับยับซ้ายครับเตะซ้าย ดูครับเดินก็ได้ถอยก็เป็นครับยับซ้ายไปก่อนครับฟิลิปเป้ มิคาอิลจะกลัวไม่ได้ครับเตะขาเจอเกี่ยวโอ้นี่ครับจังหวะนี้ยังไงครับกรรมการครับไม่เตือนด้วยครับ
ยังให้โอกาสทางด้านฟิลิเป้นะครับมองว่าเป็นลูกเถนกวาดลาน แต่ว่าอาวุธยาวๆของฟิลิเป้ถือว่าสร้างความรำคาญใจให้กับมิคาอิลได้ดีเลยครับ จังหวะขวายาวๆ มีผ่อนมีเร่งนะครับขยับเดินบ้างครับมิคาอิลสับล่างครับนี่ครับลูกหนักมีนะครับ ปกตินี่ชก RKO เนี่ยนับน็อกเป็นว่าเล่นครับแต่ว่างวดนี้นี่ขึ้น RWS แล้วเนี่ยต้องเจอระดับแข็งขึ้นครับนี่ครับมาครับแข้งขวาไปแล้วดูครับเตะล่างคืน
ไปครับลุยต่อครับเตะซ้ายครับฟิลิเป้ ยับซ้ายเตะซ้ายสวนขึ้นมาครับ ต่อยหลุดไปหมัดหมัดหมัดครับโอ้โหมาครับ รัวเหมือนกันครับทางด้านฟิลิเป้ครับซ้ายไปครับ มิคาอิลยังไงครับไปฟ้องว่าโดนกระจับหรือเปล่าครับช็อตนี้
นี่ครับกรรมการก็เตือนบอกว่าให้แทงสูงหน่อยนะครับ ขยับเข้าไปมิคาอิล ยังไม่มีลูกหนักที่จะเล่นงานฟิลิเป้เหมือนกันครับ อยากเห็นว่าฟิลิเป้ถ้าโดนหมัดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ดูครับคู่นี้ผัดกันลุกผัดกันรับ หวาดเสียวเลยครับแข้งซ้ายนี่เล็งแม่นๆครับโอ้ดูจังหวะเตะเอาขวาคืนไป แยบมาแล้วนี่ครับโอ้โดนหมัด โอ้นับเลยครับแม่จังหวะล่วงครับโดนขวาตรงเข้าไปครับมิคาอิล
โอ้นี่ครับแต่เป็นจังหวะที่โดนอาวุธหล่นแหละครับยังไงก็ต้องนับแหละครับ แม้ว่าจะลุกขึ้นมาเร็วครับเอาครับเข่าลอยไปแล้วจังหวะนี้หยุดครับแล้วก็หมดยกแรกครับโอ้โห ของดีเลยครับคู่นี้ครับ
โอ้โหหนักแรงทั้งคู่ครับแล้วสุดท้ายนี่เป็นบราซิลที่ส่งอิหร่านหล่นลงไปนับนะครับ โอ้โหถือว่าเป็นคู่ที่ ถูกคู่ครับเพราะว่าตัวใหญ่แล้วออกอาวุธกันดีครับ
ดูครับ จังหวะเตะขาครับ เข่าครับวงในครับ ยับซ้ายหมัดขวานี่เลยครับหมัดที่หล่นครับ โอ้นี่ครับช่วงแขนนี่มันยาวกว่า20เซนครับเห็นผลเลยครับแล้วก็กระโดดเข่าลอย2ชั้นครับ หมัดขวานี่ไม่โดนครับหมัดซ้ายนี่โดนครับแล้วก็เตะขาครับ ดูอีกทีครับเตะมาครับ เกี่ยวปุ๊บแล้วก็ จังหวะแย็บซ้ายครับก่อนที่จะตามด้วยหมัดขวาครับเข้าเต็มปลายคางครับ ตาลอยเลยครับ เอาครับลุยกันต่อครับRWS Rajadamnern World Series ครับ โอ้คู่นี้มวยยักษ์ครับแล้วก็มี1นับไปแล้วครับในยกแรกครับ ลุยกันต่อครับ ยกที่2ครับ มิคาอิลกับฟิลิปเป้ครับ นี่ครับ10-8ครับมี1นับครับเป็นทางด้านฟิลิปเป้ครับออกนำไปก่อนครับ10-8เจอถีบหน้าอีกแล้วครับ อ้าวครับเตะขาครับ นี่คือจำนวนอาวุธที่เข้าเป้าชัดเจนครับโอ้โหดูครับ20-7ครับเป็นคะแนนแบบ unofficial นะครับ เรานั่งนับกันสดๆครับโอ้โหแต่บอกว่าแม่มันก็3เท่าเลยครับ7-20ครับอาวุธที่เข้าเป้าชัดเจนครับ ขยับจะง้างเตะยังไม่เตะครับ มิคาอิลเตะสะบัดสะบัดไปก่อนครับฟิลิเป้ ต่อยลำตัวครับแม่ยกนี้ออกมาถอยตั้งรับครับ ต่อยครับพยายามต่อยครับ ยังเจอบล็อกไว้ก่อนครับมิคาเอล พยายามที่จะสู้เหมือนกันครับโดนลำตัวครับจากฟิลิปเป้ เตะขาไปครับเดินต่อต่อยครับฮุกซ้ายครับ ขยับมายับซ้ายยับซ้ายยับซ้ายสามหมัดแล้วหมัดขวาครับโอ้โห แขนก็ยาวครับทางด้านฟิลิปเป้
ยาวไม่พอหนักด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจาะเข้าไปอย่างไรเหมือนกันครับมิคาอิล โดนเตะล่างไปอีกนี่ครับโอ้โหตัวนี้นี่แข็งจริงครับบราซิลโอ้มีฟันศอกครับ ขยับเดินเข้ามาแล้วนี่ครับศอกโอ้โหหมัด อันตรายทุกลูกเลยนะครับ มิคาอิลโอ้โหดูครับโดนนวดล่างอีกเตะล่าง เอาแล้วครับเอาครับมีขวาขึ้นไปเหมือนกันครับมิคาอิล
เอาครับเดินเข้าไปครับเตะขวาต่อยลำตัวไปครับถากไปนิดนึงครับ มิคาอิลเตะขาอีกทีครับฟิลิปเป้ ขยับพยายามจะเตะขาคืนมาแล้วเหมือนว่าปากเลือดกลบปากแล้วครับทางด้านมิคาอิลครับ ยังต้องกลืนเลือดไปก่อนครับสู้ครับ เจอยับเจอต่อยลำตัว แขนยาวครับเจอแข้งก็ยาวเหมือนกันครับเตะซ้ายขวาขึ้นไปครับมิคาอิล
ยังไม่มีจังหวะที่มิคาอิลเนี่ยได้ปล่อยของเลยนะครับเต็มที่ก็ได้แค่เตะแข้งขวานะครับ นี่ครับโอ้กระแทกยับซ้ายไป ฟิลิปเป้เนี่ยยาวไม่พอครับแถมมีความเร็วและความหนักด้วยนะครับ โอ้ในพิกัดใหญ่ๆครับ170นี่ถือว่าครบเครื่องมากๆครับบราซิลคนนี้ นี่ครับอาครับเตะซ้ายคืนไป เดินขยับเข้ามาครับนี่ฮะยับซ้ายนี่ถือว่าทำหน้าที่ทำงานได้ดีมากนะครับ
ขยับไว้ครับ ยังไงครับง้างครับไม่ชัวร์ไม่ออกครับ แข้งขวาไปครับ ทางด้านฟิลิปเป้ครับยับซ้ายมีหมัดขวาเกี่ยวแล้วก็จังหวะนี้นี่ดึงหลบไปก่อนยับซ้ายยับซ้ายครับ โอ้โหจะฮุกขวาครับทางด้านมิคาอิล ขยับอัปเปอร์คัตอีกแล้วครับฟิลิปเป้
มาแบบหลากหลายครับจังหวะต่อยหมัดของเฟลิเป้ เดินเข้ามาครับอุ้ยเตะล่างครับพับในสวยครับของมิคาอิล ถีบไว้ก่อนครับ โอ้ยดูครับเตะหน้าเลยครับโอ้แล้วหันข้างครับแม่ โอ้โหอาวุธนี่ไม่ธรรมดาครับ เหนือชั้นมากครับฟิลิเป้
ต้นยกเนี่ยทีหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็มาปลายยกอีกทีหนึ่งครับ โอ้ไอที่ปากแตกนี่คือช็อตนี้เลยครับ
โอ้เนี่ยดูที่มุมแดงครับฟันหักหรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้นี่บอบช้ำนะครับทางด้าน มิคาอิลอามิรีครับโอ้โหฟิลิเป้นี่น่าจับตามาก
ดูครับ นี่ครับต้นยกครับทีหนึ่งก่อนเลยครับปากแตกไปแล้วครับ ยับยับยับหมัดขวาครับ ต่อยลำตัวครับเตะขาครับ แล้วก็นี่ครับอีกทีครับปลายยกครับ ดูครับโอ้โหถีบแบบ ถีบแบบโหดเลยครับ ม้วนไปครับหมัดนี้ โบะเข้าไปครับ แล้วก็นี่ครับอีกทีครับช่วงปลายยกครับ กลับมาลุยกันต่อครับ โอ้โหนี่ครับ2ยกคุณภาพครับผ่านไปครับในคู่นี้ครับเดี๋ยวมาดูครับ ยกที่3ครับ แต่ที่แน่ๆยกแรก1นับ ยก2 2ถีบปากแตกครับ โอ้วันนี้บอบช้ำเหลือเกินครับมิคาอิลครับ เอาครับคะแนนออกมาเนี่ย10-9ทั้ง3เสียงก็เป็นฟิลิปเป้ครับตอนนี้นี่แต้มแกนำ3แต้มครับ ต้องน็อกอย่างเดียวครับมิคาอิล
ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ คือต้องกล้าเสี่ยงที่จะเดินเข้าไปใกล้ๆต่อยหมัดนะครับแต่ว่าแม่ดูฟิลิปเป้นี่ครบเครื่องเหลือเกิน นี่คือจำนวนวุฒิที่เข้าเป้านะครับโอ้โห10 กับ 40นะครับแม่ ก็เป็นสถิติคร่าวๆนะครับเอาไว้ประกอบการรับชมครับเพื่อความบันเทิง โอ้แต่อาวุธดีจริงๆครับต้องยอมรับเลยครับว่าฟิลิปเป้โอ้ยนี่ครับถีบปากอีกแล้วครับ โอ้แกเตะข้างหน้านี่แกยกแบบ ไม่มีสัญญาณเตือนครับ โอ้เตะทีนี่ฟันยางแทบจะหลุดออกจากปาก
โอ้ยเหลืออย่างกันฟันครับ จะหลุดออกเลยครับ ยกแรกนี่อาวุธ ที่เรานับนี่คือ1 ใน 3ครับเมื่อสักครู่นี่ยก2นี่1 ใน 4ครับ โอ้นี่ครับ คืออาวุธของทางด้านมิคาอิลนี่ต้องเร่งมากกว่านี้ครับ นี่ครับโดนอีกแล้วครับแล้วยังไงครับมองที่พื้นครับเตะซ้ายครับฟิลิเป้ครับ นี่ดูเหมือนผ่อนๆลงไปด้วยนะมีทางด้านฟิลิเป้ครับ
โอ้แกต่อยแบบชิวๆเลยครับ แต่ว่าบนเวทีเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับและน้ำหนักแบบนี้ด้วยครับทีเดียวนี่อาจจะหลับได้เลยครับเอาครับ โอ้มิคาอิลนี่ก็ถือว่าใจสู้ครับแล้วก็แม้ว่าจะโดนนับเนี่ยก็ไม่ยอมโดนน็อกนะครับเนี่ยโดนเยอะครับเอาครับนี่ฮะยังมีครับ โอ้ยังมีความหนักแล้วก็ยังมีความกล้าที่จะออกอาวุธ
สับศอกครับ ลุยต่อครับ พยายามเดินเข้าไปครับ ปีกองเชิดครับโอ้โหนี่ครับแต่ต้องชื่นชมมิคาอิลครับแกก็สู้ดีครับ แม้ว่าจะโดนแบบบอบช้ำมากๆครับวันนี้ครับเตะคืนครับ โอ้กลายเป็นว่าตอนนี้นี่ อาจจะต้องจับตาดูไอ้เจ้าฟิลิปเป้คนนี้เลยครับโอ้โห 4-5 แข้งซ้อนๆ6แข้งครับ โอ้ดูแกเตะครับเตะยังกับกระสอบทรายเลยครับ8ครับคืนมาทีหนึ่งครับเอา แล้วมิคาอิลโอ้โหหนักๆแรงๆครับถีบหน้าอีกแล้วครับ เผลอแกช้อนหน้าครับ โอ้ หลากหลายเหลือเกิน
เป็นนักมวยที่ครบเครื่องมากๆนะครับทางด้าน ฟิลิปเป้ครับเสียดายว่าน้ำหนักใหญ่ไปนิดครับ170นี่ โอ้หาตัวต้านลำบากครับ เอาครับเนี่ยลุยต่อนี่กะน็อกครับฮุกซ้ายคืนมาครับมิคาอิล โอ้โหโดนทั้งขาโดนทั้งหน้าครับนี่ครับหมัดมาอีกแล้วแล้วโอ้โดนเท่าไหร่ก็ไม่ยุบโอ้โหหมัดอัปเปอร์คัตอีก แม่ จำไว้เลยครับ ไอหัวเขียวจากบราซิลครับหนักเหลือเกินเอาครับแม่จังหวะ จะเหวี่ยงศอกครับโอ้โหแล้วดูเลือดครับที่บริเวณฝีปากครับของทางด้านมิคาอิลนี่ก็แม่หยดติ๋งๆเลย
นี่ครับ แต่ก็ยังยืนหยัดด้วยหัวใจครับ โอ้ต้องชื่นชมครับมิคาอิลครับ แล้วก็เรียบร้อยครับหมดยกสุดท้ายครับโอ้โห ถอนหายใจเลยครับมิคาอิลครับ ในใจคงคิดว่าเอาฉันมาทำอะไรตรงนี้ครับ โอ้โหโดนหนักจริงนะ
ต้องยอมรับว่าฟิลิเป้ดาโรซ่านี่ ใหญ่แกร่งแล้วก็ครบเครื่องมากๆครับ สไตล์การชกของเขานี่โอ้โหอย่างกับดานิเอลโรดริเกซครับแต่ว่าตัวใหญ่กว่า แล้วดูครับแหมมั่นใจเลยครับ โอ้ขณะที่มิคาอิลนี่ก็ แหมไอหมาป่าเดียวดายครับวันนี้ถือว่าสู้สุดใจแล้วครับ
ครับจังหวะปล่อยตัวครับเตะขาครับ ครับเชิงเหมือนแบบ เหมือนเตะเสยด้วยนะ ไม่ได้ว่าถีบอย่างเดียวครับเหมือนเตะเสยขึ้นไปเลยครับนี่ครับ ยกขึ้นไปแล้วก็ถีบครับ แรงมากครับนี่ครับแรงจริงครับ แล้วก็ช็อตนับครับตั้งแต่ยกแรกครับนี่เลยครับหมัดขวาครับ เป็นลุกเร็วนะครับแต่ก็รวมเนี่ยส่วนใดส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่เท้าเนี่ยแตะพื้นไปแล้วก็ต้องนับเลยครับ หลอกกลับครับ แบบช็อตนี้ครับโอ้โห หันหนีเลยครับแทบเลิกแล้วครับแต่มันยังไม่หมดยกครับ ดูครับอีกทีหนึ่งครับ ยางกัดฟันหนึ่งลูกเลยครับ
เดี๋ยวมาดูการชูมือเป็นทางการนะครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, we go to the judges' scorecard.
ว่าถ้าในความสนุกนี่ก็ ตื่นเต้น ทั้ง ตลอดการชกครับ
All three judges scored is about 30-26.
คะแนน ก็ 30-26 ครับ
And your winner by way of unanimous
ถือว่าขาดลอยเลยนะครับมีไป1นับด้วย
decision, Blue corner,
ไปที่มุมน้ำเงินครับ
Felipe
ฟิลิเป้ ดาโรซาจากบราซิลครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนมิคาอิล
Da Rosa.
อามิรีจากอิหร่านไปได้ครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดๆจริงๆครับฟิลิเป้ แล้วดูหน้าตาพอแกไม่ได้ต่อยมวยเนี่ยก็น่ารักน่ารักนะ